จนทนงทนาย อัยการก็พยายามที่จะ ให้ประนีประนอมให้มากที่สุดนะให้ หนักเป็นเบาให้มากที่สุด นะ ด้วยความที่ลุงช่างเป็นคน มีเมตตา นะชมตัวเองคนหาอะไรไม่ต้องชมตัวเองนะ แต่ลุงช่างไม่เคยนึกอยากจะได้เลยครับเงินส่วนนั้นเอาไปทำบุญ บอกป้าสนผักป้า เราเอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญนะป้า นะ ก็พยายามอุทิศ นะส่วนกุศลเนี่ยส่วนบุญเนี่ย ให้เขา เลิกว่าเรา ให้เขาไม่มาตอแยกับเรา นะให้เขามีแต่มิตรภาพที่ดีต่อเราให้เขาให้กำลังใจเรา ไม่เคยคิดที่จะไปต่อแล้วต่อเถียงเขาอีกนะ มันจำเป็นด้วยเลยผมถามเลยมันจำเป็นที่ต้องไปทำกันอย่างนั้นเลยเหรอ นู่น ปอบยานอ่ะด่าทุกวันบูลลี่ทุกวัน ลุงช่างอ่ะฟัง อ่า เรื่องราวไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้ บอกว่าไปอยู่ต่างประเทศ ก็อยู่แบบกินเงินบำนาญอ่ะ ไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ นะ กินเงินบำนาญไอ้ที่มาทำมาด่ามาว่าทุกวันไอ้ที่หน้าด้านด่าอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะต้องการเอาเงินน่ะ มาเลี้ยงตัวเอง นะให้ตัวเองมีอยู่มีกิน ฟังแล้วก็รู้สึกสลดใจ เห็นเขาอ่ะจะจมน้ำอยู่แล้วอ่ะ นะจะจมน้ำมาล่อมมาล่อจะขาดใจตายอยู่แล้วเนี่ย คนอย่างลุงพลไม่มีทางไปซ้ำเติมใครเขาหรอกครับ มีแต่จะยื่น ห่วง ชูชีพผูกเชือกแล้วก็โยนลงไปอ่ะ ช่วยตัวเองนะปอบเอ้ยปอบยานเอ้ยช่วยตัวเองนะ ช่วยตัวเองให้รอดนะ เอาเลยเธอจ๋า ห่วงนี้เป็นของเธอถ้าห่วงนี้เป็นคำด่า ของยานที่ด่าลุงช่างป้าสมัครทุกวันบูลลี่ลูกชายลุงช่างป้าสมัครทุกวันเธอจะเอากี่ห่วงจ้าปอบยานจ๋าฉันจะโยนให้เธอนี่หนึ่งห่วงสองห่วงสามห่วงคว้าห่วงได้นะเธอโลภมากเธอเอาทุกห่วงเลยปอบยานจ๋านี่คือความคิดของลุงช่างนะ สงสารนะ บอกเลยว่าสงสาร พ่อพระเอกก็มา เหรอค่อยด่าเจ้าแล้วจริงเหรอนี่ยิ่งน่าสงสารเข้าไปใหญ่ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ใครอ่านทัน